รุกหนักแค่ไหนได้ใจไม่น่ารำคาญ คนคนไหนที่เราหมายปองเราอยากจะได้ใจเขามาครอบครองเนี่ยแน่นอนเราก็ต้องจีบใช่ไหมครับหาวิธีจีบหาวิธีให้ของหาวิธีไปบอกเพื่อนอ้อมๆหรือว่าไปเจอหน้าวิ่งบอกว่าฉันชอบแล้วก็วิ่งหนีอะไรประมาณนั้นนะครับผมอยากจะบอก2อย่างที่คุณจะต้องแยกออกมาให้ได้คุณจะต้องเข้าใจ2ข้อนี้แยกให้ออกก่อนว่าคุณเป็นข้อไหนข้อที่1คือคนที่รุกหนักแบบโอ้รุกตลอดเวลาจีบตลอดให้ของตลอดขยับเข้าไปใกล้ตลอดโหตัวต้องเข้าไปติดเพื่อที่จะได้ใจเขามาให้เร็วที่สุดนั่นคือแบบโหจีบจีบโดยเฉพาะผู้ชายนะครับต้องระวังดีๆนะข้อที่2คือรุกแบบทำคะแนนเยอะๆคือถ้าเกิดฉันยิงคะแนนได้ฉันยิงอ่ะโอ้ตรงนี้ฉันทำคะแนนได้ยิงเลยโอ้ตอนนี้เขากำลังแบบอยากจะเล่นเกมอยู่ฉันยิงเลยไม่ใช่ยิงหัวนะครับหมายถึงว่าทำคะแนนด้วยการเข้าไปเรียนรู้ไปเล่นเกมกับเขาอะไรที่เขาชอบสืบมาสืบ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 แล้วก็นำเรื่องนั้นไปคุยกับเขาศึกษามานิดนึงแล้วไปคุยกับเขาดังนั้นถ้าเกิดไม่อยากให้เขารำคาญและได้ใจเขามากขึ้นอย่าไปทำข้อแรกก็คือการที่แบบรุกอย่างเดียวโหตามติดชีวิตเธออะไรประมาณนั้นไม่เอานะครับให้มาสู่ข้อที่2จะได้ใจมากกว่าก็คือรุกหนักในช่วงที่แบบทำคะแนนเฮ้ยตอนเนี้ยเขากำลังต้องการสิ่งนี้เขาต้องการเพื่อนอย่างนี้เขาต้องการไปเที่ยวเขาต้องการถ่ายรูปฉันรุกหนักทำคะแนนในด้านนั้นๆนะครับนี่คือข้อแตกต่างว่ารุกหนักแบบไม่รู้อะไรเลยสเปะสปะเพื่อที่จะได้ใจเขามาอย่างเดียวมันเกินไปเขาอาจจะรำคาญแต่ถ้าเกิดรุกหนักในการทำคะแนนรู้จักจุดที่ควรทำคะแนนรู้จักช่วงที่จะต้องหยุดรู้จักช่วงที่จะต้องเว้นระยะไว้บ้างเนี่ยน้องๆจะได้ใจเขาแน่นอนครับ